ไปพี่เมย์จะได้เวลาละเดี๋ยวได้เลิกแล้วอีกหนึ่งนาที
ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
มามาถ่ายถ่ายพี่นันมอบให้หน่อย
ถ่ายพี่นันมอบให้หน่อย
ถ่ายพี่นันมอบให้หน่อย
โอ้ยเขามามอบให้ถึงแล้วไหม
เออไม่ยอมถ่ายนะ ทีนี้ไม่ยอมถ่าย
อันหนึ่งสองแต่
จะอยู่กับรถตลอด
ตั้งแต่มันเหมือนปรับเวลาขึ้นอะไรขึ้นมันไม่ค่อยตรวจ เพราะพี่วิ่งต่างจังหวัดยาวเลยหลายรอบแล้ว
ดีแล้ว เขาเห็นพี่นันบ่อยหรือเปล่า เขาไม่กล้าเรียกอะ่ะ
สงสัย
โอ้รถคันนี้มีแต่เงินน่ะ ต้องนั่งรอก่อน
อันนี้ก็เป็นตัวเลื่อนคันเกียร์ ขณะที่เราไม่ได้เหยียบเบรกจะเลื่อนคันเกียร์ต้องกดอันนี้ สมมุติอยากจอดในที่ที่จำเป็นที่ต้องถูกเข็นจะอ่าไปจอดปิดตูดเขาอะไรเงี้ยเราดับเครื่องเสร็จอะไรเสร็จก็อย่างนี้ มาที่เกียร์ N ปลดเบรกมือ อันนี้ก็รถเข็นได้
ไม่กว่าพี่เมย์เนาะโอเคอ่าเดียขอสัมภาษณ์นิดนึง ซื้อรถกับเดียเป็นยังไงบ้างคะ
ประทับใจค่ะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันรับรถเลยค่ะ
เออประทับใจยังไง
แหมดูแลดีขนาดนี้เนาะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะพี่เมย์จัดไฟแนนซ์เป็นไงบ้างคะ ยากไหมเอ่ย
ยากแต่ว่าผ่านไปได้ด้วยดีใช่
ผ่านดันเนาะดันสุดๆผ่านไปได้ด้วยดี
ซื้อที่นี่ไม่ผิดหวังค่ะ
แน่นอน คันที่เท่าไหร่แล้วคะซื้อที่นี่ <laughs> ซื้อที่นี่มากี่คันแล้ว
ถ้าเอายี่ห้อนี้ก็เพิ่งจะสองพันแต่ถ้าเอายี่ห้อเชฟก็ตกเกือบสิบพัน
ใช่
อ่าไม่ธรรมดานะคะ ลูกค้า VIP นะคะ ใช้บริการที่นี่ตลอดไม่ว่าจะเป็นซื้อรถแล้วก็ ให้เราดูแลเนาะงานซ่อมงานอะไรได้หมดเลย ที่ของเราไม่ไม่ได้เป็นแค่โชว์รูมซูซูกิอย่างเดียวนะคะ เป็นศูนย์บริการของเชฟโรเลตด้วย
ใจ
ถูกใจไหมคะขออนุญาตนะคะ
ครับผม
ถูกใจไหมรถสวยถูกใจนะคุณพ่อ
สวยถูกใจ
คุณพ่ออายุกี่ปีแล้วนะ กี่ปีแล้วคะ
เจ็ดสิบหก
อายุ 76 ปี
เจ็ดห้า
ขับรถเฟี้ยวขนาดนี้
ไปอำนาจไปนู่นไปเรื่อย
ไปเรื่อย
ชอบที่ขอส่งของ
อันนี้ไปขับทำงานนะคะไว้คุณพ่อใช้ต่างจังหวัดขับง่ายสะดวกคันเล็ก
ตัวตัวนี้ซื้อของ
เอาไว้ซื้อของ
ของต่างจังหวัดเอารถคันใหญ่
อืมค่ะ
ของไปธนาคารไป
ไว้ซื้อของไว้ธนาคารไปธนาคารอย่างเงี้ยนะคะ เลี้ยวเข้าออกง่ายในตลาดเนาะคุณพ่อ แถมประหยัดน้ำมันด้วย ใครไงเราต้องขอบคุณพี่เมย์มากนะคะ ที่ให้เดียได้ดูแลนะคะ
ยินดีค่ะ
ขอให้รถคันนี้นะคะขับขี่ไปไหนก็ปลอดภัยนะคะ ไปซื้อของไปค่ะก็ปังๆเฮงๆปังๆเป็นเพราะงวดนี้เลยใกล้ที่ถึงนะคะ
งวดนี้
คุณแม่
งวดนี้มามาเลยไหมคะเนี่ย
ต้องมาสิคะ ไม่ได้คุณแม่เอาลอตเตอรี่มาแปะแล้วเมื่อกี้เห็นไหม มาแน่นอน